Gönüllerde hasretin var, yürekler aşkınla çarpar.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขและความเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่คือช่วงของรายการมัสลิมวันนี้ทางสถานีโทรทัศน์ ที เอ็ม ที วี นะครับ วันนี้ผมนำท่านผู้ชมนะครับมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับและก็โรงเรียนแห่งนี้ถือว่าเป็นโรงเรียนที่เปิดในระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาก็มีเด็กนักเรียนอยู่ประมาณสามร้อยกว่าคนนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือว่าโรงเรียนแห่งนี้นั้นได้เปิดได้เกิดขึ้นนะครับด้วยการต่อสู้และเป็นแรงบันดาลใจนะครับของผอ.หญิงท่านหนึ่งซึ่งเป็นมุสลิมะนะครับนั่นก็คือผู้อำนวยการ ฟาติมะแวสมาแอ ซึ่งเธอก็ได้มีการทุ่มเทและก็ได้ต่อสู้ จนกระทั่งว่าได้เกิดโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นมาเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งการศึกษานะครับสำหรับเยาวชนมุสลิมในพื้นที่ซึ่งเธอนั้นได้ให้ข้อมูลกับทางทีมงานนะครับว่าการที่เธอนั้นได้เปิดโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นมานั้นเนื่องจากเธอนั้นได้มารับรู้สภาพปัญหาที่นี่ว่าเด็กที่นี่นั้นอ่านหนังสือไม่ได้ เธอถึงได้ใช้ความรู้ความสามารถของเธอนะครับได้มาเปิดโรงเรียนแห่งนี้ซึ่งในปัจจุบันนั้นก็เปิดในระดับอนุบาลและก็ประถมศึกษาแต่สิ่งที่ทางรายการนำมาเสนอสู่ท่านผู้ชมในวันนี้ นั่นก็คือว่าโรงเรียนแห่งนี้นั้นถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนอยู่จำนวนไม่น้อยทีเดียวแต่ก็ยังขาดความช่วยเหลือ จากองค์กรต่างๆมากมายด้วยกันนะครับเนื่องจากว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิง คนเดียวนะครับแล้วก็ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ต่างๆนั้นก็ไม่ได้ไปถึงบรรดาองค์กรต่างๆมากมายนักวันนี้ ที เอ็ม ที วี นะครับได้มาเยี่ยมเยียนโรงเรียนแห่งนี้เพื่อที่จะนำมาเสนอนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นได้ร่วมกันบริจาคนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือโรงเรียนแห่งนี้ซึ่งภาพบรรยากาศที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าอาคารเรียนต่างๆนั้นนะครับก็ชำรุดทรุดโทรมมากมายทีเดียวสนามเด็กเล่นนะครับก็เป็นสนามที่ยังล้าสมัยอยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของบรรยากาศอย่างเช่นในช่วงของการรับประทานอาหารเที่ยงนะครับเด็กๆเหล่านี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเด็กๆที่ยังต้องการอาหารเที่ยงอยู่เป็นจำนวนมากทีเดียว ห้องอาหารโรงอาหารก็ไม่ได้มีเหมือนกับที่อื่นนะครับ เด็กจะต้องไปทานในห้องเรียนก็มี นี่คือบรรยากาศที่ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมนั้นนะครับได้ให้ความช่วยเหลือนะครับตามหมายเลขบัญชีหรือท่านผู้ชมเองสนใจที่อยากจะติดต่อสอบถามนะครับท่านผู้ชมก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับและในช่วงนี้ผมนำท่านผู้ชมนะครับไปพบกับบรรยากาศทั่วไปของโรงเรียนแห่งนี้พร้อมๆกับการไปพูดคุยสัมภาษณ์นะครับซึ่งวันนี้ก็ได้พิธีกรรับเชิญนะครับนั่นก็คืออาจารย์รอบิยะห์จะไปสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการนะครับอาจารย์ฟาติมะห์ แวสามแอครับ
بالحب تلقاك البدور، ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور، يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. Jour après jour, un monde d'amour, tes Célia, bienvenue, meilleur de moi, bienvenue, bonheur et joie, notre mois ça, bonheur et bien. We welcome you, month we all adore. We pray for happiness and more. To all the people, open up your door. Peace, love and joy. Let them soar, let them soar. Ramadan, Ramadan, welcome holy month Ramadan. أهلا رمضان. آه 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 آه.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ขอชุกรต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่วันนี้ได้ทรงประทานทางนำและก็นิมิตหมายที่ดียิ่งในวันนี้นะคะที่ให้เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมโรงเรียนจริยอิสลามศึกษาอนุสรณ์ตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะคะขณะนี้ดิฉันกำลังนั่งอยู่กับอาจารย์ฟาติมาแวสามะแอนะคะผู้บริหารโรงเรียนจริยอิสลามศึกษาอนุสรณ์ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งทั้งสามตำแหน่งเลยนะคะแล้วก็เป็นทั้งผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการและก็ผู้อำนวยการโรงเรียนยังมีอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะก็คือตำแหน่งเป็นประธานมูลนิธิเพื่อการศึกษาดั่งปณิธานนะคะ อ่าเบื้องต้นนะคะดิฉัน อยากจะให้อาจารย์เล่าประวัติความเป็นมาของโรงเรียนสักพอสังเขปค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อยากจะเล่าทำเลยว่าเมื่อก่อนโน้น สมัยแรกๆเลยตอนแรกๆนั้นสมัยก่อนนั้นก็เปิดโรงเรียนอยู่ที่กรุงเทพที่สวนสยามถ้าหากว่า
อืมค่ะ
หลายๆคนนะพอจะจำได้ก็อาจจะจำได้สถานรับเลี้ยงเด็กนภาลัยที่เราเปิดสอนตรงนั้นมาแล้วก็ปีสามห้าเราก็
อืมค่ะ ค่ะ
ยกโรงเรียนนภาลัยนั้นให้กับอีรอซะ
ค่ะ
แล้วเราก็มาใช้ชีวิตครอบครัวอยู่อยู่ที่เนี้ย
อืม ค่ะ
ก็คิดว่าจะมาเป็นแบบคนธรรมดาอุตส่าห์ไปหัดทำขนมของแข็ง
ค่ะ ค่ะแต่
คิดว่าจะหาค่าขนมให้ลูกกินน่ะคือไม่อยากจะมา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 ยุ่งกับการศึกษาแล้วแหละแล้วก็แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีเพื่อนมาทักทายบอกว่าเออนี่เธอน่าจะทำประโยชน์ให้กับสังคมมุสลิมบ้างนะเธอเป็นคนที่มีความสามารถ
อืม ค่ะ
ก็มาคิดในใจบอกเออฉันจะทำอะไรได้ฉันก็แค่ผู้หญิงธรรมดาเล็กๆคนนึงก็บอกอืม เธอบอกว่าไม่หรอกถ้าเธอตั้งใจจริงๆแล้วเราจะช่วยเหลือ
อืมค่ะ
ก็พอดีก็อย่างแรกเราก็เลยไปสอนหนังสือ
ค่ะ
พอไปสอนหนังสือจริงๆก็ก็เราก็เห็นปัญหาว่าเด็กบ้านเราเนี่ยก็ เอออะไรอ่ะอ่านหนังสือก็ไม่ค่อยได้ขนาดเด็กมัธยมเด็กอะไรเนี่ยก็รู้สึกก็มีปัญหาอ่านหนังสือไม่ได้ก็เลยบอกกับแฟนว่า
อืมค่ะ ค่ะ
อยากจะเปิดโรงเรียน
เราจะเปิดโรงเรียนเป็นเป็นสิ่งที่ดลบันดาลจิตใจให้เรา
อืม อ่า
มีมีพลังมีแรงผลักดันที่จะสร้างโรงเรียนในขณะนั้นใช่ไหมคะ
ก็บอกอยากเปิดเลยแฟนก็บอกว่า
ค่ะ
อ่ะตามใจ
อืมค่ะ
พอจากที่ว่าว่าจะอยากเปิดโรงเรียนจะทำยังไงก็จะหาอัสบาบ
ค่ะ
ก็พอดีวันหนึ่งเนี่ยมีคนเข้ามาขอแครอทที่จะสร้างโรงเรียนน่ะแล้วมันก็เป็นแค่กระดาษแผ่นหนึ่งเรารู้สึกว่า
ค่ะ
แค่กระดาษแผ่นเดียวเนี่ยเขาก็ยังขอแครอทสร้างโรงเรียนได้เรามีอะไรมากกว่านั้นเราก็เลยแต่งหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ว่าดูอาดีๆที่หนูทำได้เพื่อขอแครอทได้มาหนึ่งร้อย
อืมค่ะ อืมค่ะ
เพื่อที่จะเอาเงินมาสร้างโรงเรียน
อืมค่ะ
ก็ ในเบื้องต้นก็ได้เงินมา เจ็ดหมื่นกว่าบาทก็เอามาถมที่ทำนู่นทำนี่แล้วทีละนิดทีละหน่อยก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนพอปีสี่สิบ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
มาเราหาหาทุนมาเรื่อยๆนะตั้งแต่ปีสามห้าเรื่อยๆมานะมาปีสามเก้าเราเริ่มสร้าง
ค่ะ ค่ะ
พอปีสี่สิบนี่ก็มันเกิดภาวะเอ่อต้มยำกุ้ง
ค่ะ
ก็เราก็หยุดเลยหยุดหยุดที่ว่าคือเหมือนกับว่าคนมันก็ตกใจว่า
อืม
ไอ เอ็ม เอฟ เอฟ เข้าเป็นยังไงอะไรเราเองก็ตกใจก็เลยรับเลี้ยงเด็กมาแค่หกคน
อืม ค่ะ ค่ะ
ปีที่สองก็ได้สิบเอ็ดคนปีที่สามสี่สิบแปดคน
ก็ก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วแล้วในช่วงขณะนั้นอาจารย์มีการประชาสัมพันธ์มีการแนะแนวโรงเรียนอย่างไรบ้างคะเพื่อที่จะต่อยอดให้โรงเรียนได้มีการพัฒนายิ่งขึ้นนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเพราะเราฟรีทุกอย่างในขณะที่เราต้องหาเงินมาเลี้ยงเด็กด้วยเราจะประชาสัมพันธ์เยอะแยะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
รักตัวคนเดียวแบบนี้ก็เราทำเท่าที่ที่เราพอทำไหว
ค่ะ
แล้วก็เราก็ทำมาเรื่อยๆเราก็ใช้วิธีทำโครงการไปขอเงินโครงการตรงนู้นบ้างคนโครงการตรงนี้บ้างที่จะมา support โรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
จนก็มีการขยายมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ตอนนั้นประธานโทษนะคะอาจารย์ตอนนั้นเนี่ยได้ได้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิเรียงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะตอนนั้นยัง
ยังยังไม่มีไม่มี
ยังไม่มีเข้ามาค่ะ
มูลนิธินี่เรามาจดปีห้าศูนย์
อืมปีห้าศูนย์ตอนนั้นเด็กกี่คนคะเด็กประมาณกี่คน
ตอนปีห้าศูนย์นี่เด็ก ร่วมสี่ร้อยแล้วมั้ง
อืมค่ะ
ก็ประมาณนี้แหละก็คือประมาณนี้แหละเพราะว่าเราก็รับไปก่อนนั้นไม่มากกว่านี้ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเต็ม
ไม่ได้แล้วด้วยด้วยด้วยสถานที่ด้วย area ที่ที่จำกัดนะคะท่านผู้ชมค่ะค่ะ
ตอนแรกๆเลยตอนเปิดโรงเรียนเราก็มีห้องสมุดห้องวิทยาศาสตร์ห้องอาหารมีหมดทุกอย่าง
ค่ะ
พอมาถึงตอนนี้ทุกห้องนี่เป็นห้องเรียนเด็กหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีที่ที่เด็กจะจะจะอยู่แล้ว
อืมค่ะแล้วก็ในช่วงที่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 สร้างโรงเรียนที่ทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็ตามแต่เนี่ยได้มีองค์กรจากข้างนอกมาช่วยเหลืออะไรบ้างไหมคะเช่นองค์กรของรัฐก็ดีแล้วองค์กรเอกชนก็ดีอะค่ะ
สมัยแรกๆเลยก็มีองค์การองค์กรของสำนักงานสนับสนุนการวิจัยของสกวเข้ามาสนับสนุนให้ให้ให้ทำวิจัยหลักสูตรของโรงเรียน
ค่ะ ของสกวเข้ามา อ๋อค่ะ
จนโรงเรียนได้รางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมด้านหลักสูตรเมื่อปีสี่เจ็ดจากกระทรวงศึกษาธิการนะฮะแล้วก็ยังมีโครงการของพอชเขาเข้ามา
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
ได้ได้ได้มัสยิดจากยาเต็ม
ค่ะ
มูลนิธิของ ยาเต็ม
ยาติมค่ะค่ะ
อ่าอะไรนะสภาวิทยามุสลิมโลกอ่ะอ่าเขาได้จากที่นั่น
ค่ะค่ะอาจารย์อาจารย์คะสักนิดหนึ่งนะคะในเมื่ออาจารย์ได้พูดถึงหลักสูตรตรงนี้แล้วก่อนที่เราจะมานั่งคุยเมื่อกี้นะคะดิฉันได้มีการพูดคุยเบื้องต้นแล้วนะคะกับอาจารย์ฟาติมาว่าในส่วนของหลักสูตรตรงนี้เนี่ยอาจารย์ได้ทำหลักสูตรขึ้นมาเองค่ะแล้วก็สักพอสังเขปตรงนี้อยากให้อาจารย์ได้ได้พูดถึงเรื่องราวที่อาจารย์ได้ทำหลักสูตรนี้ขึ้นมาอย่างไรบ้างและสามารถที่จะต่อยอดไปสู่อนาคตเพื่อเข้าสู่ระดับอาเซียนยังไงบ้างคะอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยต้องต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึงว่าหลักสูตรของอนุบาลจริงๆน่ะไม่มี
ค่ะค่ะ
แต่เดิมเลยน่ะไม่มี
ค่ะ
ตอนนี้เรามันก็เป็นแค่แนวประสบการณ์การเรียนการสอนอะไรมาสมัยก่อนนั้นเราก็ใช้ของนภาลัยที่ทำมาแล้วก็ใช้ของของโรงเรียนที่กรุงเทพอะไรมาก็จะเอามาต่อที่นี่แต่แต่เนื่องจากว่าคนที่นี่ตอนแรกๆอ่ะเขาก็ต่อต้านภาษาไทยอ่ะไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเห็นด้วยไม่ค่อยอะไรนั้นแล้วพอดีเราได้งบสนับสนุนจากสกวซึ่งสกวเขาต้องการให้เราเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ทำหลักสูตรขึ้นมา
ขึ้นมาเองใช่ค่ะ
อ่าขึ้นมาเองเราก็เลยต้องมาทำใหม่
ค่ะ
เนื่องจากเป็นข้อบังคับเพราะว่าเราได้เงินจากเขาอ่าให้ให้มาทำตรงนี้เราก็ต้องพอทำไปได้หน่อยนึงก็มีคนมาเผาเครื่อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ต้องทำใหม่หมดอ่าอ่าใช้เวลาทำใหม่อะไรต่ออะไรใหม่มาเผาเครื่องอะไรก็ก็แต่แล้วก็สุดท้ายนี่ก็เราก็ผ่านอุปสรรคตรงนั้นมา
ค่ะก็ต้องทำใหม่อีก อืมค่ะ อืมค่ะ
เสร็จแล้วก็พอทำตรงนี้ปุ๊บพอทำตัวหลักสูตรมาแล้วก็บอกว่ามันเป็นแค่ตัวหลักสูตรมันก็ไม่เห็นตัวแบบฝึกหัดน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมาทำแบบฝึกหัดเพื่อจะให้สอดคล้องกับตัวหลักสูตรอีก
ค่ะ
ซึ่งสมัยนั้นมันยังไม่มีหลักสูตรบังคับแล้วพอมาปีสี่หก
ค่ะ ค่ะ
มันมีตัวหลักสูตรออกมาเราก็ต้องปรับเนื้อหาตัวเนี้ย
ปรับเนื้อหาให้เข้ากับหลักสูตรสอดคล้องอ่าค่ะ
ให้สอดคล้องอ่ากับปีสี่หกตอนแรกมันมีต้องหลักสูตรปีสี่สิบด้วยที่เอามาเป็นแนวแต่ตอนนั้นเนื้อหามันยากไปแล้วมาปรับเป็นหลักสูตรปีสี่หกก็เราก็มาปรับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ให้มันเป็นปีสี่หกตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสอดคล้องหมดแล้วก็ ควบคุมครอบคลุมหมด
ครอบคลุมนะคะใช่ค่ะแล้วก็พอ <coughs> ได้จากการศึกษาได้ได้ทราบแล้วว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่แบบดีมากเลยนะคะสามารถที่จะเอาไปใช้เนาะกับโรงเรียนได้หลายๆโรงเรียนแล้วก็สามารถต่อยอดได้ด้วยนะคะท่านผู้ชมแล้วอยากจะถามว่าปัญหาอุปสรรคมีอะไรบ้างไหมคะปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการทำโรงเรียนก็ดีปัญหาอุปสรรคเรื่องของการทำหลักสูตรก็ดีโดยภาพรวมอะค่ะอาจารย์
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนน่ะฟรีกับเด็กหมดเลยฟรีทุกอย่างเลยแล้วก็บางครั้งบางทีเนี่ยการการจะสร้างการศึกษาเนี่ยนะให้มันมีคุณภาพมันต้องใช้ทุน
โดยภาพรวม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่บางครั้งบางทีงบสนับสนุนของราชการเข้ามาเนี่ยก็มี
ค่ะ
มีมีจำกัด
มีอืมค่ะ
นะมีจำกัดเราใช้เราใช้บุคลากรได้เต็มที่เลยแล้วก็เด็กประมาณเราสามร้อย สามร้อยเก้าสิบแปดคนนึงเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งแรกๆเลยที่ตอนที่เรามีปัญหากับมันมีปัญหาที่โรงเรียนมันค่อยต่างใต้ค่อยมานั่นน่ะ
ค่ะ
เราก็สะสมปัญหาของหนี้สินอะไรต่ออะไรมาค่อนข้างพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำไปค่อยๆเคลียร์ไปอะไรไปเหมือนถึงตอนนี้ปุ๊บเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าถ้าเรากำลังคนคนเดียวเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจะทำอะไรให้มันมันเป็นตามที่เราวาดฝันและคิดหรือว่าในในทีมงานที่เราอยากจะช่วยกันทำเนี่ย
อืมค่ะ
มันไม่ได้มันต้องมีหลายๆส่วนภาคส่วนเข้ามาช่วยตอนนี้ก็มีกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ของตำบลบ่อทองนะคะแล้วก็โต๊ะอิหมัมของตำบลบ่อทองเนี่ยทั้งคอเตะบิหลานอะไรเนี่ยก็เข้ามาอ่าเข้ามาช่วย
ค่ะ ค่ะ ผู้บริหาร ผู้บริหารในชุมชนค่ะ
เข้ามาช่วยสนับสนุนค่ะอยากให้จัดงานโรงเรียนตอนแรกเราก็กลัวว่าเราอยากจะจัดแค่ขอแค่มีมีอะไรมาเสริมอาจจะทำห้องอาคารอเนกประสงค์ทำโรงอาหารให้เด็ก
อืมค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
หรือไม่ก็จะปรับปรุงสนามให้เด็ก ทำอะไรบ้างอะนะแต่ปรากฏว่าอ่าแต่ปรากฏว่าทางคณะทำงานเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะค่ะปรับภูมิทัศน์ปรับภูมิทัศน์ค่ะ
อยากให้โรงเรียนเนี่ยสร้างอาคารใหม่ให้เด็กเพราะว่านี่มันเก่าแล้ว
ค่ะค่ะ
มันเก่ามากแล้วมันสิบแปดปีแล้วแล้วก็มันจะต้องรื้อสายไฟต้องทำใหม่ต้องเดินสายไฟใหม่มันอาจจะเกิดอันตรายได้มันอาจจะเกิดการไฟฟ้าลัดวงจรได้อะไรได้
อืมค่ะ ค่ะค่ะในเรื่องของระบบ safety นะเรื่องของระบบ safety ค่ะ
อ่าเขาเขาเขาก็สิ่งอะไรดีๆที่เราทำมาตั้งแต่เดิมอะไรเนี่ยแล้ว
ค่ะ
ที่อื่นๆเขาเอาไปต่อยอดเยอะแยะนะก็อยากให้ที่เนี่ยรักษามันเอาไว้แล้วก็ได้จะขยายต่อ
อืม อืมนี่คือเป็นเป็นเป้าหมายหลักเป็นประเด็นหลักที่ทางผู้บริหารในชุมชนแล้วก็ผู้บริหารในในในตำบลที่นี่นะคะต้องการอยากจะให้งานในครั้งนี้เกิดขึ้นทราบมาว่าชื่อชื่องานโรงเรียนนี้ชื่องานอะไรคะที่จะจัดขึ้นนะคะ
งาน งานนี้ก็คืองานสิบแปดปีที่ก้าวเดิน
นะคะงานสิบแปดปีที่สิบแปดปีจอสสิบแปดปีที่ก้าวเดินนะคะแล้วก็อยากให้อาจารย์พูดถึง โครงการนี้นะคะอย่างเช่นบอกวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ว่ารายละเอียดของการจัดงานในวันที่ยี่สิบแปดนี้มีวัตถุประสงค์งานเพื่ออะไรอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ก็จริงๆแล้วเราก็คงเอ่อ ตามวัฒนธรรมของที่นี่เขาก็ทานข้าวยำเลี้ยงน้ำชาแล้วก็มีก็ก็มานั่นก็ก็คงจะมารับบริจาคนะเพื่อที่ว่านั่นเราก็มีของเจ้าหน้าที่ของอินเวฟฟานเนี่ยเขาก็จะมารับเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะมาดูแลตรงส่วนนี้ให้
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็แบ่งแบ่งงานแบ่งงานแบ่งงานกันว่าใครอยู่ตรงฝ่ายไหนอะไรนะเขาก็แบ่งกันตามส่วน
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ก็ค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อ รวดเร็วแล้วก็กระทันหันอ่า
กระทันหันเพราะว่ามีเวลาไม่กี่วันแล้วนะคะวันที่ยี่สิบแปด่ตุลาค่ะ
ใช ก็ก็อันทำแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราคงให้ทางออกเพราะว่าจริงๆแล้วเราอยากได้อาคารเรียนหลังใหม่ให้เด็ก
ถ้าเอากับเราค่ะ ค่ะค่ะต้องใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
เราตั้งไว้เนี่ยก็คือตอนนั้นที่เราขอโครงการที่เราเคยขอโครงการแต่ละโครงการที่เราเคยขอขอมาก็ตั้งไว้ห้าล้าน
ค่ะ ห้าล้านค่ะไม่เยอะค่ะไม่เยอะไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมไม่เยอะค่ะ ห้าล้านค่ะ
แต่ว่าเราคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราได้แค่ไหนเราก็จะค่อยๆทำไป
อ่าฮะ ก็ค่อยทำไป
ตามภาษาผู้หญิงอะนะ
ค่ะค่ะค่ะเข้าใจค่ะแล้วก็อยากให้อาจารย์เชิญชวนท่านผู้ชมนะคะเข้ามาร่วมงานแล้วก็เชิญชวนเข้ามาร่วมกันรับบริจาคอะค่ะค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าเด็กๆที่เราดูแลอยู่เนี่ยก็มันเป็นเด็กที่เด็กด้อยโอกาสก็มี
ค่ะ
เด็กที่ว่าพอมีก็มีเด็กมั่งมีก็มีก็คือหมายความว่าหลักสูตรที่เราเปิดเนี่ยมันเป็นมันเป็นที่รวมของเด็กสามกลุ่มนะคะเราไม่ใช่เราไม่ได้ทำเป็นเรื่องของธุรกิจการศึกษาเพราะว่ามันก็จะมีเด็กแค่กลุ่มหนึ่งเข้ามามาเรียน
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
ดังนั้นพอเราพอเราจะมองไปว่าพอเด็กเราจบป
อืม
หก ไปเนี่ยแล้วก็พอเด็กเราโตขึ้นไปโตไปเพราะเด็กนักเรียนรุ่นแรกของเราเนี่ยรุ่นแรกเราเนี่ยจบไปเนี่ยก็ไปเป็นทันตแพทย์ไปเป็นบุรุษพยาบาลไปเรียนต่อเมืองนอกไปอะไรแบบเนี้ยก็มีหลายฝ่ายเราอยากเห็นกลุ่มเด็กกลุ่มเนี้ยเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เป็นเพื่อนกันบางคนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปเรียนต่อต่อระดับมหนึ่งมสองได้ก็อาจจะเข้าไปอยู่ในสวนอยู่ในนั่นแล้วก็ไปทำงานบางคนก็ไปเป็นอบตเป็นอะไรเนี่ยเราก็คิดว่าเขาจะได้เป็นเพื่อนกันเราก็เลยมองตรงจุดนี้
ค่ะ ค่ะแต่เป้าค่ะแต่เป้าประสงค์หลักก็คือว่าเพื่อให้เยาวชนให้เด็กเหล่านี้เป็นเด็กที่ดี
อ่า
มีคุณภาพที่สำคัญก็คืออยู่ในกรอบของศาสนาอิสลามถูกต้องค่ะนั่นคือนั่นคือเขาเรียกว่าอะไร
ศาสนาอ่า
สิ่งที่เราเนาะจะต้องสร้างกับเด็กในปัจจุบันในขณะนี้นะคะค่ะอาจารย์
ก็ก็เป็นที่ยอมรับนะคะระดับหนึ่งของอำเภอหนองจิกก็คือในด้านของวิชาการนี่โรงเรียนจริยะนี่เป็นที่หนึ่งของอำเภอหนองจิกโรงเรียนของเอกชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะยังมีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหมคะอาจารย์ที่อาจารย์สามารถที่จะจะพูดให้ท่านผู้ชมได้ได้รับได้รับฟังได้รับทราบอะค่ะมีอะไรไหมคะ
ก็อยากจะฝากฝากกันนะคะว่าว่าเอ่อถ้าท่านใดที่แบบว่ามีมีเงินที่จะแบ่งปันแล้วก็อยากจะบริจาคเพื่อที่จะเป็น
ค่ะ
เอ่อ ซอดะกอฮ์
ค่ะ
ยาเอ่อยาริยะห์ต่อไปข้างหน้านะคะก็ขอให้ให้ให้มองโรงเรียนเล็กๆที่อยู่เนี่ยเพราะว่าส่วนตัวนั้นเป็นคนกรุงเทพแล้วพอมาอยู่ที่นี่ปุ๊บเนี่ยต้นทุนทางสังคมค่อนข้างที่จะน้อยอ่าก็เลยอาจจะทำให้ให้ให้หาหาปัจจัยค่อนข้างที่จะยากอ่าก็หวังหวังว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ลูกศิษย์เก่าๆที่เคยเรียนอยู่ที่นภาลัยแล้วก็เพื่อนๆที่เคยรู้จักนะอาจจะแบบเออคิดถึงกันบ้างก็
ค่ะ
ส่งเงินมาช่วยกันบ้าง
ค่ะค่ะอินชาอัลลอฮ์ค่ะอาจารย์คะ ทราบมาว่าอาจารย์เนี่ยนะเป็นนักแต่งบทกวีนักแต่งกลอนนะคะในช่วงนี้อยากให้อาจารย์เนี่ย อ่านกลอนเล็กๆน้อยๆนะคะให้ให้กับเนาะให้กับท่านผู้ชมได้ฟังอาจจะเป็นกลอนเพื่อเพื่อเด็กๆหรือกลอนอะไรก็ได้ค่ะอาจารย์เพราะว่าเพราะว่าที่ที่ได้ดูมาเมื่อกี้เยอะมากที่อาจารย์ได้แต่งกลอนขึ้นมานะคะสักนิดนึงค่ะอาจารย์อยากอยากอยากฟัง
ก็กลอนบทนี้ก็เป็นกลอนที่ประจำอยู่ในใจ
ค่ะ
ก็คือกลอนนี้แต่งให้ลูกตอนลูกอายุได้หกเดือน
ค่ะ
ก็มีคำถามเกิดในใจขึ้นมาว่าเออไม่รู้อัลลอฮ์จะให้ลูกเราเป็นคนแบบไหนก็เขียนกลอนบอกว่า
ค่ะ
หากอัลลอฮ์ให้เจ้าเป็นคนเก่งเจ้าจงยำเกรงต่อพระองค์หากอัลลอฮ์ให้เจ้ามีเกียรติอันสูงส่งเจ้าอย่าทะนงและถือดี
อือฮึค่ะ
หากอัลลอฮ์ให้เจ้าเป็นผู้มั่งมีเจ้าอย่าย่ำยีเหยียดหยามคนจนหากอัลลอฮ์ให้เจ้าเป็นผู้ขัดสนเจ้าจงอดทนและศรัทธาหากอัลลอฮ์ให้เจ้าเป็นผู้กล้าเจ้าจงหาญกล้าต่อเหล่าศัตรูหากอัลลอฮ์ให้เจ้าเป็นผู้รู้เจ้าจงต่อสู้เพื่อสัจธรรมหากอัลลอฮ์ให้เจ้าเป็นผู้นำ เจ้าจงยุติธรรมและซื่อสัตย์หากอัลลอฮ์ให้เจ้าเป็นผู้ที่ฉลาดเจ้าจงเป็นนักปราชญ์ของท่านศาสดาหากอัลลอฮ์ให้เจ้าเป็นผู้ที่อ่อนแอเจ้าจงอย่าท้อแท้และอย่าละทมเจ้าจะเป็นผู้ที่สูงส่งจากบรรดาผู้ที่ศรัทธา
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็คือเรื่องราวที่ทางรายการได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนจริยะอิสลามศึกษาอนุสรณ์ตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะคะซึ่งท่านผู้ชมก็ได้รับรู้เรื่องราวของมุสลิมะท่านหนึ่งนะคะซึ่ง ปัจจุบันนะคะท่านก็เป็นผู้บริหารโรงเรียนนะคะซึ่งซึ่งซึ่งก็ได้ปฏิบัติในหลายตำแหน่งอย่างที่ดิฉันได้กล่าวไปเบื้องต้นนะคะซึ่งได้ทราบประวัติได้ทราบเรื่องราวแล้วเนี่ยค่ะท่านเป็นเป็นเป็นผู้ที่แบบฟันฝ่าอุปสรรคมานานับประการนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นบททดสอบจากอัลลอฮ์ที่สามารถที่จะทำให้ท่านเนี่ยได้เกินได้ก้าวได้ก้าวเดินต่อไป เพื่อที่จะพัฒนาโรงเรียนให้โรงเรียนที่นี่เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพและก็สร้างสังคมที่ดีในแหล่งชุมชนนะคะ อีกทั้งนะคะและได้ต่อสู้ชีวิตจนสามารถสร้างโรงเรียนแห่งนี้นะคะเพื่อที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งวิชาการให้กับชุมชน ท่านผู้ชมที่จะร่วมบริจาคเพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่นะคะท่านสามารถบริจาคได้ผ่านทางหมายเลขบัญชีข้างล่างนี้นะคะหรือติดต่อสอบถามได้ที่อาจารย์ฟาติมาแวสามาแอตามเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันอาจารย์รอบียะหมะขะเรมและอาจารย์ฟาติมาแวสามาแอขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับและทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวที่ทางรายการมุสลิมวันนี้นะครับมาเยี่ยมเยียนที่โรงเรียนจริยะอิสลามศึกษาอนุสรณ์มูลนิธิเพื่อการศึกษาดังปณิธานที่ตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับดังนั้นท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะร่วมกันบริจาคเพื่อที่จะจัดสร้างอาคารเรียนแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถติดต่อสอบถามได้ตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้หรือบริจาคผ่านบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ทางโรงเรียนได้มีการจัดงาน สิบแปด ปีที่เก้าเดินนะครับเพื่อที่จะหาเงินสมทบทุนในการก่อสร้างอาคารเรียนเพื่อที่จะพัฒนาการศึกษาของเยาวชนที่นี่ให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปครับวันนี้ช่วงของมุสลิมวันนี้ได้หมดเวลาลงอีกครั้งหนึ่งกระผมชาญวิทย์มาสุและทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Yürekler aşkınla çarpar.